เป็นอีกหนึ่งสาวอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะเจ้าของวลีเด็ดกรรมการอึ้งอย่างสาวเมญ่าที่ล่าสุดนะคะเธอได้ไปโด่งดังไกลถึงสปปลาว ในฐานะของ ซี อี โอ สาวสายมูนะคะผู้นำเทรนด์การผลิตสินค้าธุรกิจความงาม จนแฟนๆนะคะต่างยกให้เธอเป็นอันดับหนึ่งของวงการความงามของสปปลาวกันเลยทีเดียวละค่ะ
โอ้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเหมือนกับกลับบ้านเก่า ห่างเหินไปนานเพราะไปอยู่ลาวมาแบบนานมากห่างเหินมานานเนาะแล้วก็กลับบ้านเก่า แล้วก็คือเหมือนกับเราเคยอยู่กับพี่เอ็นนาแล้วทำวงการนางงามมา แต่วันนี้เราได้มีโอกาสในการที่มาดูมิสเซ็กซี่
อืม
และเหมือนว่าทางทางพี่น็อตจะแอบแอบทาบทามให้เป็นแบบเฮ้ยเมญ่ามาดูในวันตัดสินด้วยได้ไหม
อืม
แล้วเผื่อจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างในวันตัดสินนะคะ
เอออันนี้คือคือเรายังไม่สามารถบอกได้ว่าเราจะมาทำอะไรกับเวทีนี้
อืม ยังยังบอกไม่ได้ใช
ก็ต้องลุ้นไปพ่ร้อมๆกัน
ใช่แล้วค่ะ
เออตื่นเต้นไหมได้แบบว่าเหมือนกลับมาอยู่ในวงการการประกวดอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นสิ เราอยากกลับคือยังจำได้ไหมกับตำนานของกรรมการอึ้ง
อืม
เราก็อยากเราก็อยากจะกลับมาทำเป็นกรรมการอึ้งอีกรอบนึง แต่รอบนี้จะทำเป็นตำนานอะไรก็ต้องรอดูกันนะคะ
อ่ะ เออแล้วอย่างนี้เราเราจะแบบว่า recap ไหมจะทำ recap เลยไหมเพราะว่านี่มันก็ประกวดนะเอ่อประกวดสาวงามเหมือนกันแต่แค่ว่าอาจจะแตกต่างกับบุคลิกเออเขาเรียกอะไรนะบริบทเดิมของเวทีที่เราทำ
แอนนาเธอได้ยินแล้วใช่ไหมว่าเขาเรียกร้องเราสองคนในการ recap
เออ
ปฏิบัติการเนี้ยมันต้องมันต้องมาแล้วนะ
เออ
อ่ามีแต่คน request ว่าอยากให้มา ก็ต้องรอติดตามดูว่าแอนนาเขาจะสละเวลาอันมีค่าในการหาเงินของเขา เพราะเขาบอกแล้วว่าแอนนารักเงิน
เออ
แอนนารักเงินแอนนาจะสละเวลามีค่า และถามพวกคนเอ่อคุณผู้ชมทุกคนได้หรือเปล่าในการ recap Miss Sexy ครั้งนี้
แล้วส่วนตัวเราอยาก
อ่ะ
recap ไหม
อยาก recap สิ
อืม
เห็นเขาบอกว่าผู้เข้าประกวดมีแต่คนแซ่บๆเลิศๆคือแค่เราเดินมาเนี่ยอู้ตายแล้วกรรมการก็แซ่บผู้เข้าประกวดก็น่าจะไม่แซ่บแพ้พ่ายแพ้กัน
อืม อืม
ฝากเวที Miss Sexy นะคะ บอกได้เลยว่าเวทีนี้เคยเป็นเวทีในตำนานนะคะ แล้วมันก็จะกลับมาเป็นตำนานอีกรอบหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ
อ่ะทีนี้ถามส่วนตัวบ้างได้ข่าวว่าตอนนี้ก็คือเหมือนเอาธุรกิจหลายๆแบรนด์หลายๆอะไรของตัวเราเองเนี่ยไปดังที่ลาวมากอันนี้ยังไงคะ
ค่ะ จริงๆต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเมญ่าเองอะค่ะ เราเริ่มต้นจากการเป็นนักธุรกิจเนาะแล้วจับพลัดจับผลูว่าวันหนึ่งอะเราอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เพราะเรามองว่าในอนาคตอะธุรกิจอะถ้าเกิดว่ามันจะเติบโตได้ดีคือนักธุรกิจต้องเป็นผู้นำได้เป็น
อืม
เคโอ
อืม
แอล หรือว่า Key Opinion Leader ได้ ดังนั้นเนี่ยเราเลยผันตัวเองเข้าสู่ความเป็นอินฟลูเอนเซอร์และด้วยช่วงสถานการณ์ที่มันเป็นโควิดอะค่ะ มันไม่สามารถไป move ไปไหนได้ เราก็เลยอยู่ที่ประเทศไทย แต่พอวันหนึ่งที่มันเปิดอะเราก็กลับสู่บ้านเก่าออกต่างประเทศ
อืม
แต่ก่อนอะเมญ่าเคยได้ขนานนามนะว่าเป็นเจ้าแม่ความงามระหว่างประเทศ ชอบไปประเทศนู้นประเทศนี้
อ่า
เอาธุรกิจเครื่องสำอางไทยไปเอ่อไปส่งออกประเทศลาว เอาธุรกิจเครื่องสำอางลาวมาที่ประเทศไทย trade กันไป trade กันมาจนตอนเนี้ย เราพูดได้ไหมอะ
อ่ะ
อ่าได้
ว่าคือที่ลาวเนี่ยเขาแทบจะขนานนามเราว่าเราอะเป็นเป็นเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะ ในการที่เป็นแบบเฮ้ยถ้าพูดถึงธุรกิจเครื่องสำอางเนี่ยก็คือแบบต้องเมญ่าเลยอันดับหนึ่งเลย
อืม อืม
นะคะ
อืมแบบนี้แอบไปมูที่ไหนมาหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้เราก็อยู่กับพี่แอนนาก็เป็นสายมูเหมือนกัน
โอ้ยิ่งกว่าแอนนาสอนให้มูเยอะมากว่าแบบมูแทบจะมูแบบ หุยเมญ่าแต่ซีที่หนึ่งนะที่เรามูแล้วได้ผลผลแบบ เราบอกได้ไหม
ได้
ได้ได้
ทุกคนจะเห็นว่าเรากับแอนนาไปปลูกอื้อลือ
อืม
อ่าและทุกครั้งที่ไปปลูกอื้อลือก็จะได้อะไรที่เซอร์ไพรส์กลับมาตลอด
เออ อืม
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและจุดหนึ่งนะ นอกจากปู่อื้อลือที่สถานที่เนี้ย ถ้าใครตามเพจเราอะค่ะจะรู้เลยว่าเราไปที่อินเดีย หลังจากกลับมาจากที่อินเดียปุ๊บอยู่ดีเราก็จุดพลุแล้วก็ดังเป็นพลุแตกอย่างที่ลาวเนี่ย เมญ่ากลายเป็นคือเขามีการโหวตกันเนาะว่าเมญ่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไทยที่แบบว่าคนลาวชื่นชอบ
อืม
ตามแม่สิตางไปว่าคนลาวเขารักฉันอืมเอ
เออ
อ
อ่ะก็คือแล้วเราได้มีโอกาสร่วมงานกับแม่สิตายังอยู่ไหมคะ
ยังมีโอกาสร่วมงานกับแม่สิตางอยู่ค่ะเพราะล่าสุดเนี่ยก็คือแม่สิตางก็ได้สร้างตำนานไว้ที่ลาวนะคะสร้างตำนานไว้ที่ลาวแล้วก็หลาย
อืม
ๆ ครั้งก็ได้เจอกันอย่างล่าสุดอะมีปัญหาที่เวียดนามแม่สิตางก็เข้ามาเป็นกาวใจเคลียร์ให้ว่าเอ้ยเมญ่าจะต้องอยู่ยังไง
อืม
เวลาไปต่างประเทศเนี่ยเวลาถ้าเกิดมันมีปัญหาเกิดขึ้นต้องทำยังไง แล้วก็เวลาในการติดต่องานที่ต่างประเทศต้องดูแลตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเมย่าถามนิดนึงก่อนหน้านี้มันก็ได้มีการโพสต์เนาะของแม่สิตางมีการโพสต์พาดพิงถึงแบบเออกลุ่มแบบเออฉันไม่ใช่กระเทยไฮโซไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มอันนี้เรามีได้คุยหรือว่าทักไปหาแม่บ้างไหม
อืม ตกใจเลยอะตอนแรกอะคุยกันจะบอกว่าพอโพสเสร็จปุ๊บแบบอันนี้เราเล่าได้เนาะแม่แอนนาเราเล่าเนาะแม่แอนนาโทรมาหาเลยว่าเมญ่าเราไปทำอะไรแม่สิตางหรือเปล่าบ้าแม่หนูคุยกับแม่สิตางล่าสุดเดือนพฤศจิกายนยังไม่ได้ติดต่อยังไม่ได้อะไรเพราะเรายุ่งเรื่องงานช่วงท้ายปีปิดยงปิดยอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแม่บอกเอ้ยแกเป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่าไงเราก็เลยได้โคคุยกันสุดท้ายก็มีการเปิดใจกับแม่ไม่แน่ใจว่าเปิดใจกับแม่แม่นาว่าไงบ้างเพราะเขาได้คุยกันแต่เราเราคิดว่าแม่สิตางคงแบบเอออาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง
อืม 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 อืมอืม
ซึ่งเดี๋ยวเราให้เจ้าตัวมาตอบเองดีกว่าค่ะว่าเป็นเรื่องอะไร
อืมแต่คือสิ่งที่แม่โพสต์นี่คือหมายถึงพวกเราจริงไหม
อันนี้รอเจ้าตัวเขาตอบดีกว่า
อ่า
อ่ะแล้วความสัมพันธ์ของเราล่ะกับแม่เป็นยังไงบ้างตอนนี้
เออแล้วความสัมพันธ์เออ
ดีมาก ความสัมพันธ์ไม่มีปัญหาอะไรดีมาก
ทำไมเสียงสูงอ่ะ
ดีมาก อย่าอย่าหาแกง คือมันเป็นประเด็นไปหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบบางทีแบบไม่ได้อยู่กับแอนนาเราไปอยู่ลาวก็บอกว่าทะเลาะกับแอนนาเพราะแบบว่าไม่ค่อยได้คบกับแม่สิตางก็กลายเป็นว่าตีกับแม่สิตางหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ คือเรามองว่าต่างคนต่างวาระต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ตัวเองอะไรเงี้ยอืม
อืม อืมแต่หลายคนก็มองเลยนะว่าแม่เอ่อแม่สิตางโพสต์มานี่คือโฟกัสมาที่ฝั่งเราหมดเลยนะทั้งเมย่าทั้งพี่แอนนาทั้งพุดเดิ้ลอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีความช็อกนิดนึง ก็เลยต้องได้คุยกันว่า เอ๊ะแม่แล้วมันยังไงวะ มันเป็นมันเป็นจังใสวะสูเนา ทำไมเป็นแบบนี้แต่สุดท้ายก็ได้เคลียร์ใจไปแล้วค่ะว่าเป็นยังไงซึ่งเมญ่าอยากให้ทางเจ้าตัวค่ะแม่สิตางได้มาพูดกับทุกคนเองว่าสรุปแล้วเรื่องมันเป็นมายังไงแต่ที่แน่ๆคือความสัมพันธ์ของเราระหว่างแม่นาเอยแม่สิตางเอยหรือเมญ่าเอยพุดเดิ้ลเอยเนี่ยนะคือความเหนียวแน่นค่ะเพราะว่าเราคบกันมาแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนาะกระเทยตายกระเทยเผาเนาะยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนค่ะ
อืม อืมมันเป็น feel เหมือนแม่เขาน้อยใจใช่ไหมเหมือนเหมือนช่วงหลังก็คือเหมือนแบบแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปทำงานแล้วก็เหมือนแบบไม่ได้มีการแบบเรียกแม่มาอยู่ด้วยอะไรอย่างงี้ปะ
โอ้ยเราไม่แน่ใจเลยว่าแม่เขาน้อยใจหรือเปล่าไม่กล้าตอบแทนแม่แต่จะบอกว่าเอาจริงๆอ่ะเราก็คิดว่าเขาอาจจะมีนิดนึงว่าว่ายังไงแต่ไม่รู้ว่าเขาน้อยใจเรื่องอะไรแต่โดยส่วนตัวของเราอะค่ะเรามองว่าแม่ก็คือแม่ของเรายังไงก็รอติดตามกันไปว่าแม่สิตางจะมาทำอะไรกับทางเราไหมหรือว่าจะเปิดใจเคลียร์ใจกันยังไงบ้างแต่เหมือนว่าเขาเคลียร์ใจกับพี่แอนนาแล้วนะไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงบ้างต้องถามสองคนนั้นดูแต่สำหรับตัวเมญ่าโทรปุ๊บแม่มาปั๊บแม่โทรปุ๊บเมญ่าก็ไปปั๊บเหมือนกันค่ะ
อืม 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 อืมแล้วแล้วในส่วนของเรื่องการช่วยเหลือคนล่ะคะเมญ่าค่ะยังทำอยู่ไหมเอ่ย
เมญ่าจะบอกว่าการช่วยเหลือคนของเมญ่ายังทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือเป็นเมืองลาวแต่ก่อนเป็นแค่เมืองไทยเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดใช่ไหมคะแต่ตอนนี้จะเป็นที่ลาวเนี่ยเมญ่าจะขยายไปเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดพร้อมกับอีกสิบแปดแขวงอันนี้คือความตั้งใจของเรา
อืม
ซึ่งเหนือสิ่งอื่นใดแล้วมันต้องประกอบไปด้วยคือเราต้องมีปัจจัยที่มากพอและไม่รบกวนใครเพราะฉะนั้นเนี่ยเมญ่าก็จะทำธุรกิจของเมญ่าในเรื่องของการทำธุรกิจเครื่องสำอางธุรกิจอ่ารับผลิตเครื่องสำอางธุรกิจการค้าการขายการตลาดต่างประเทศจนปัจจุบันนี้ธุรกิจมันเกิดขึ้นเยอะมากเอ่อเครื่องสำอางปั้นดาราปั้นคนดังให้ประเทศเราอะไรเงี้ยมันไม่มีหลายอย่างมากซึ่งทั้งหมดทั้งมวลแล้วค่ะเวลาที่มันสำเร็จกลับมาแล้วอะเมญ่าก็คืนกลับไปสู่สังคมโดยการที่เมญ่าก็ไปช่วยเหลือคนตามสถานที่ต่างๆอย่างประเทศไทยเนี่ยช่วยมาครึ่งประเทศแล้วส่วนประเทศลาวเนี่ยเรากำลังเริ่มทยอยไล่ช่วยในเขตตัวเมืองเนี่ยเราช่วยแล้วนครหลวงพระบางเราช่วยแล้วแล้วเราก็จะไปแต่ละที่แต่ละที่เพราะเรามองว่าถ้าเกิดว่าเราได้ผลประโยชน์จากที่ไหนเราก็คือเราก็ควรที่จะคืนผลประโยชน์กลับคืนสู่ที่นั่นเหมือนกันค่ะ
อืม
แต่ละเคสที่เราไปช่วยเราเลือกยังไงอะคะ
อืม เออ
ก็ จริงๆอยากทำเบื้องหลังให้ดูเนาะว่าเราก็ขับรถไปนี่แหละแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะส่งลูกน้องเราเนี่ยลงไปดูว่าแบบเฮ้ยอันเนี้ยคือเขาแบบ โอเคไหม
อืม
ถ้าโอเคเราก็จะลงไปช่วย
อืม
เราไม่ได้ช่วยทุกเคสนะคะเพราะว่ามีหลายคนนะส่งเคสมาให้เราดูมาเราพิจารณาเยอะมากว่าสมควรไหมเพราะว่าเอาจริงๆว่าเราอ่ะก็ไม่ได้มีเงินระดับแบบหมื่นล้านที่สามารถช่วยทุกคนในโลกใบนี้ได้เราก็มีเงินจำนวนหนึ่งเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกและเคสที่เราเลือกส่วนใหญ่ปณิธานหนึ่งที่เมญ่าทำนะคะคือทุกเคสที่เลือกอ่ะเราพยายามถ่ายทอดสู่สังคมให้สังคมได้เห็นว่าเนี่ยมันคือแรงบันดาลใจหนึ่งที่เวลาที่คุณดูแล้วคุณอยากจะลุกขึ้นมาทำแบบนี้สิ่งหนึ่งละค่ะไม่ใช่เป็นการที่เมญ่าบอกว่าเฮ้ยได้ช่วยคนคนหนึ่งแล้วมันแล้วมันจะมันจะดีต่อนี่หรอสิ่งที่มันดีต่อสังคมคือคนที่เห็นในรูปแบบที่เมญ่าทำมันจะเป็นเยี่ยงและมันจะเป็นเยี่ยงอย่างที่ส่งต่อไปถึงคนอื่นให้คนอื่นเขาทำตามแบบที่เมญ่าทำค่ะ
อืมสุดท้ายอาเมญ่ายืนยันความสัมพันธ์ในแก๊งเราหน่อย
ก็ขอยืนยันในความสัมพันธ์ในแก๊งเราว่าดีค่ะอย่างนั้นแฟนดีค่ะ
อืม
<laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าแม่ก็คือแม่แม่สิตางก็คือแม่ของเมญ่าแม่อนาคือแม่ของเมญ่าทุกคนรักกันดีค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ก็อยากจะฝากเนาะเรื่องธุรกิจตอนนี้ธุรกิจกันที่ต่างประเทศกำลังดีดีเลยอ่ะเพราะว่าตอนนี้กลายเป็น
อืม เออ
เราก็มีความภูมิใจว่าเราได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนาะซึ่งจริงๆแล้วเราเป็นนักธุรกิจนี่แหละ ก็เลยกลายเป็นว่ามีพี่คนหนึ่งถามว่าสรุปเมญ่าเป็นอะไรหรออังั้นมัดรวมแล้วกันเนาะเมญ่าเป็นเซเลบริตี้มาจากเมืองไทยนะคะ ที่ไปเติบโตที่ต่างประเทศ อยากให้พี่น้องชาวลาวได้รักเรา
อืม
แล้วตอนนี้กำลังจะไปอีกหลาย ๆ ประเทศก็เราติดตามกันว่าจะไปประเทศที่ไหน
อืม
แต่ไม่ว่าเมญ่าจะไปไหนเมญ่าจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างประเทศ คนไทยสามารถไปขายต่างประเทศได้ และคนต่างประเทศสามารถมาขายที่คนไทยได้ ยังไงขอฝากเจ้าแม่ความงามระหว่างประเทศคนนี้ด้วยนะคะ